สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งวันนี้ ใกล้วันเปิดภาคเรียนจริงๆเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้เริ่มเรียน ตาม ออนไลน์กันนะ ไปย้อนหลังดูนะคะ เพราะว่าจำเป็นจริงๆ แล้วพอเปิดภาคเรียนมาในวันจันทร์ที่ 22 นี้นะ เราก็จะลุยเนื้อหาต่อเนื่องเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ ต้องบอกก่อนว่ามีนักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูมาแล้วเกือบ100คนแล้วโอ้โห ครูแอดดีใจมากๆนะคะ แล้วก็เห็นคะแนนแต่ละคน แต่จะบอกเด็กๆว่าคะแนนไม่ใช่ตัวตัดสินนะว่าเด็กๆเข้าใจบทเรียนที่ทบทวนมา มากน้อยแค่ไหน อย่าเป็นกังวลนะคะ เพราะครูแอดพิจารณาจากคำตอบแต่ละคน ซึ่งบางคนไม่ได้คะแนน แต่คำตอบไม่ผิดด้วยนะ แล้วไม่ผิดยังไง เดี๋ยวเราจะมา แนะนำการเอาคำตอบของแต่ละคนมาวิเคราะห์กันในวันเปิดภาคเรียนนะคะ จะสะดวกมากๆเลย เอาล่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำไปทำนะ แต่ก่อนจะทำดูคลิปย้อนหลังก่อน ตั้งแต่วันจันทร์อังคาร แล้วก็ทำ แบบฝึกหัดส่งวันพุธ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้น ในส่วนของการเปรียบเทียบเศษส่วน ไม่ยากเลย เอาล่ะ ไปลุยด้วยกันนะคะ วันนี้จะใช้หนังสือเรียนทั้งเล่มสีม่วง และก็หนังสือแบบฝึกหัดทั้งเล่มสีขาวเลย ใช้ในส่วนท้ายของคลิปนะคะ ไปลุยกัน นะ fractions คำนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยแล้วคุณครูมีทุกวันเลยคุณครูชอบ สอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษเข้าไปในบทเรียนคณิตศาสตร์ของเราด้วย เอามาเริ่มต้นกันที่การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ อย่างแรกเลยเศษ1ส่วน2เป็นพื้นฐานของเศษส่วนเลยเศษ1ส่วน2หมายความว่าอย่างไรถ้ายังจำกันได้นะคะ ตัวเศษก็หมายถึงสิ่งที่เรากำลังจะกล่าวถึง และตัวส่วนก็คือ จำนวนทั้งหมดที่เราแบ่งเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าใครติดตามมาโดยตลอดจะทราบว่าในภาพที่1อันนี้ก็เศษ1ส่วน2ภาพที่2อันนี้ก็เศษ1ส่วน2สังเกตส่วนที่ระบายสีนะ ระบาย1ส่วนจากทั้งหมด2ส่วน ระบาย1ส่วนจากทั้งหมด2ส่วน และภาพที่3ระบาย1ส่วน จากทั้งหมด2ส่วน ทั้ง3รูปแบบที่คุณครูยกตัวอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเศษส่วนที่แสดงเศษ1ส่วน2เหมือนกันเลย แต่ถามว่าแต่ละภาพเท่ากันไหม พื้นที่ที่ระบายสี ไม่เท่ากันนะคะภาพที่หนึ่งระบายสีพื้นที่ไม่ได้เท่ากับภาพที่สองและก็ไม่ได้เท่ากับภาพที่สามทั้งที่เป็นเศษ1/2เหมือนกันคุณครูกำลังพยายามจะสื่อว่าในการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นนะเราจะเปรียบเทียบสิ่งเดียวกันเช่นถ้าเราจะเปรียบเทียบภาพวงกลมขนาดนี้วงกลมมันก็มีหลายขนาดเนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบวงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่เศษ1/2ของวงกลมเล็กก็ไม่ได้มีพื้นที่เท่ากับเศษ1/2ของวงกลมใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูกำลังจะสื่อว่าการที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยเราจะเปรียบเทียบจากสิ่งเดียวกันพื้นที่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปรียบเทียบเศษ1/2เราก็จะต้องในภาพที่หนึ่งนะเราก็อาจจะต้อง เปรียบเทียบกับเศษ1/2ในรูปวงกลมขนาดนี้ กับเศษ1/2อื่นหรือในรูปแบบสิ่งของเดียวกันนะคะทบทวนกันไป ต่อไป ดูคุณครูยกตัวอย่างภาพนี้ ยกเศษ1/2ที่เป็นสี่เหลี่ยมมาแล้วมาอธิบายต่อดูนะคะ ทั้งข้อหนึ่งภาพที่หนึ่งอ่ะคุณครูเขียนก่อนอันนี้ภาพที่หนึ่งเนาะ อันนี้ภาพที่สองอันนี้ภาพที่สามนะคะภาพที่หนึ่งแสดงเศษส่วนเศษ1/2ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน สังเกตคุณครูจะเริ่มเปรียบเทียบแล้วค่ะคุณครูจะเปรียบเทียบจากสิ่งของพื้นฐานเดียวกันนั่นแปลว่าอะไรคุณครูก็ก๊อปปี้ ภาพเศษเจ้าสี่เหลี่ยมเนี้ยมาเลยก๊อปปี้มาเลยจ้า แต่คุณครูเลือกที่จะแบ่ง ให้มันจำนวนต่างกัน ภาพที่หนึ่งเนี่ยคุณครูเลือกที่จะแบ่งสองส่วนระบายสีหนึ่งส่วนใช่ไหมคะแต่ภาพที่สองบนพื้นที่เดียวกันเนี่ยคุณครูเลือกที่จะแบ่งเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแล้วเลือกระบายสีเขียวเนี่ยส่วนเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเขียนแทนเศษส่วนในภาพที่สองว่าเศษ2/4ภาพที่สามคุณครูก็ก๊อปปี้มาวางอีกพื้นที่เดียวกันแต่คุณครูแบ่งส่วนไม่เท่ากันนะคุณครูเลือกที่จะแบ่งภาพที่สามเนี่ยออกเป็นกี่ส่วน1 2 3 4 5 6 7 8 8ส่วนใช่ไหมคะแล้วคุณครูก็ระบายสีสีเขียว4ส่วนเพราะฉะนั้นภาพที่สามคือเศษ4/8สังเกตนะ พื้นที่เดียวกันคุณครูเลือกระบายสีพื้นที่ฝั่งซ้ายให้เด็กๆสังเกตง่ายๆเลย พื้นที่เดียวกัน แต่คุณครูตัดแบ่งไม่เท่ากันหมายถึงภาพแรกแบ่งเป็น2ส่วนนะภาพที่2แบ่งออกเป็น4ส่วนนะภาพที่3แบ่งออกเป็น8ส่วนนะทำให้เด็กๆเห็นเศษส่วนที่หลากหลายแต่หลากหลายแบบนี้ พื้นที่ระบายสี ที่เดิมเท่าเดิมเลยนะก๊อปปี้วางเลยนะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเศษ1/2ก็มีค่าเท่ากับเศษ2/4มีค่าเท่ากับเศษ4/8 นั่นเอง เนาะสังเกตพื้นที่สีเขียวระบายเท่ากันส่วนแบ่งจากทั้งหมดที่กรอบเดียวกันนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปคุณครูแบ่งต่อคุณครูก๊อปมาวางอีกนะจากตะกี้ แบ่งสูงสุดที่8ส่วนใช่ไหมแบ่งใหม่ ตีตารางแบ่งให้เท่าๆกันนะคะแบ่งออกเป็น16ส่วน ทั้งหมดนี่มี16ส่วนเท่าๆกันแล้วคุณครูระบายสี8ส่วนคุณครูระบายฝั่งเดิมด้วยให้เด็กๆสังเกตง่ายๆ นะคะแล้วอีกภาพหนึ่งแบ่งย่อยไปอีกขยันมากเลยแบ่งออกเป็น32ส่วน แล้วที่เดิมระบายสี ฝั่งเดิมที่เดิม16ส่วนเพราะฉะนั้นเศษส่วนภาพนี้ก็จะเป็นเศษ16ส่วน32ภาพก่อนหน้านี้ครูแอร์ให้เป็นภาพที่4กับภาพที่5เนาะก็จะเป็นเศษ8ส่วน16นะคะถ้าเด็กๆสังเกตความสัมพันธ์ ย้อนกลับไปที่ภาพที่1 1กับ2 2กับ4สังเกตตัวเลข4กับ8สังเกตตัวเลข8กับ16และตัวอย่างที่5 16กับ32สังเกตได้ใช่ไหมคะว่าถ้าจะเป็นเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน2เนี่ยสังเกตตัวเศษได้เลย ตัวเศษจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน8เป็นครึ่งหนึ่งของ16ตัวเศษจะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน16เป็นครึ่งหนึ่งของ32หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ตัวส่วนเนี่ยมีค่าเป็น2เท่าของตัวเศษ16มีค่าเป็น2เท่าของ8 32มีค่าเป็น2เท่าของ16ย้อนกลับนะ8มีค่าเป็น2เท่าของ4 4มีค่าเป็น2เท่าของ2 2มีค่าเป็น2เท่าของ1 1เป็นครึ่งของ2 2เป็นครึ่งของ4 4เป็นครึ่งของ8เห็นไหมคะถ้าเด็กๆสังเกตความสัมพันธ์ของตัวเลขเนี่ยตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วนหรือตัวส่วนเป็น2เท่าของตัวเศษ เศษส่วนลักษณะนี้จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2นี่เป็นพระเอกเลยเราจะใช้เศษ1ส่วน2เป็นเศษส่วนที่ช่วยในการเปรียบเทียบเศษส่วนอื่นๆได้ง่ายขึ้นค่ะ ไปต่อนะ ทีนี้คุณครูยกตัวอย่างจำนวนคู่มา5ตัวอย่างแล้วเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ลองยกตัวอย่างจำนวนคี่บ้างนะคะก็คือ3ครึ่งของ3คืออะไรบางคนอาจจะตอบไว 1.5 หลายๆคน มีความรู้พื้นฐานเรื่องทศนิยมด้วยซ้ำ 1.5 นะคะทีนี้มาพูดถึงการแบ่งครึ่งของ3ในรูปเศษส่วนบ้างล่ะ คุณครูมี สี่เหลี่ยมมาให้3สี่เหลี่ยม3รูปนะคะ1 2และ3คุณครูจะแบ่งครึ่งของ3ให้เด็กๆเห็นชัดๆตามภาพนี้นะคะ แบ่งครึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าคุณครูเนี่ยจะต้องแบ่งออกเป็น2ฝั่งเท่าๆกัน นะสองฝั่งเท่าๆกันเท่าไหมเนี่ยเส้นนี้ต้องเท่าสิอ่ะมูฟหน่อย อ่ะเท่าแหละ นะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะมี1เต็มเต็ม กับอีกครึ่ง เพราะว่าเจ้า3เนี่ยมัน ฝั่งหนึ่งหนึ่งเต็มฝั่งหนึ่งหนึ่งเต็มส่วนอีกหนึ่งจะแบ่งยังไงก็แบ่งครึ่งไงนะคะถ้าใครย้อนดูคลิปแรกเนี่ยจะเห็นการแบ่งขนมให้เด็ก3คนก็จะแบ่ง1ชิ้นที่เหลือเอาเป็น3ส่วนเท่าๆกันแต่อันนี้เหลือ1ชิ้นแล้วแบ่งครึ่งแปลว่าแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน นะคะฝั่งแรกก็จะได้ไป1กับอีกครึ่ง ฝั่งที่2ก็จะได้ไป1กับอีกครึ่งเห็นไหมคะนี่คือครึ่งของ3สรุปง่ายๆครึ่งของ3ก็คือแบ่งออกเป็น2ฝั่งเท่าๆกันแบบนี้ นะคะตีกรอบให้สวยแบบนี้ นั่นหมายความว่าครึ่งของ3คือ1เต็มเต็ม กับอีกเศษ1ส่วน2เราเขียนในรูปจำนวนคละได้ค่ะเห็นไหมทุกอย่างเป็นพื้นฐานของคาบเรียนก่อนหน้านี้ทั้งนั้นเลยเอาใหม่นะสองฝั่งนี้ คือครึ่งหนึ่งของ3 1เต็มเต็มเป็นจำนวนนับ และอีกครึ่งหนึ่งเศษ1ส่วน2เป็นเศษส่วนแท้เห็นไหมคะจำนวนคละเกิดจากจำนวนนับรวมกับเศษส่วนแท้ นะคะแค่นี้เราก็จะแบ่งครึ่งของ3ได้เป็น2ส่วนเท่ากันแล้วบางคนบอกแบ่งไม่ได้มันเหลือเศษเศษก็เอามาแบ่งได้อีกเช่นกัน นะคะยกตัวอย่างต่อไปเป็นครึ่งของ5บ้างคุณครูมีสี่เหลี่ยม5รูป5นะ5เป็นจำนวนคี่บางคนก็จะ มองออกแล้วว่ามันคืออะไร อ่ะแน่นอนถ้าแบ่งครึ่งคุณครูก็จะ แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันซ้ายขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะแบ่งได้ลักษณะนี้ แบ่งฝั่งให้ นะเอาอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว นี่ นะคะ เริ่มเห็นแล้วนะว่าจะได้ฝั่งละเท่าไหร่ นะคะเนื่องจาก5เนี่ยเป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้นพอแบ่งไปฝั่งละ2แล้วยังเหลืออีก1นะเราเลยเอา1นั้นมาแบ่งครึ่งนะคะก็จะได้เป็น2เต็มเต็มกับอีกครึ่งเริ่มมองออกแล้วใช่ไหมว่าจะเขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ2เต็มเต็ม ก็เขียนในรูปนี่2เต็มเต็ม ก็เขียนในรูปจำนวนคละได้2เป็นจำนวนนับแล้วอีกครึ่งหนึ่งคือเศษ1ส่วน2 เห็นไหมคะแต่ละฝั่งแบ่งเท่ากัน2เต็มเต็ม และอีกครึ่งหนึ่งที่ถูกแบ่งก็คือเศษ1ส่วน2เราจะได้ครึ่งของ5คือ2เศษ1ส่วน2ตามรูปนั่นเอง ไปต่อนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกกันบ้างก่อนที่จะไปทำแบบฝึกนะคุณครูมีตัวอย่างมาให้ตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าเราจะพิจารณาว่าเศษ3ส่วน8เนี่ย มันน้อยกว่าหรือมันเท่ากับหรือมันมากกว่าเศษ1ส่วน2บางคนมีพื้นฐานมองปุ๊บตอบปั๊บ แต่คุณครูอยากให้เด็กๆลองเอาพื้นฐานของเศษ1ส่วน2ที่ครูแอ้แนะนำมาก่อนหน้านี้มาใช้แก้ปัญหาข้อนี้มาตัดสินว่าเศษ3ส่วน8มันน้อยกว่ามันเท่ากับหรือมันมากกว่าเศษ1ส่วน2กันแน่ไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้พื้นฐานของเศษ1ส่วน2มาช่วยยังไง นะคะนี่เลยพิจารณาอย่างแรกเราอยากจะรู้ว่าเศษ3ส่วน8เนี่ยมันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้เด็กๆพิจารณาตัวส่วน8ค่ะให้คิดว่าครึ่งของ8คืออะไรทุกคนทราบครึ่งของ8คือ4เมื่อทุกคนรู้ว่าครึ่งของ8คือ4แสดงว่าถ้าเราระบายสี4ส่วนจากทั้งหมด8ส่วนเศษ4ส่วน8ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง เพราะเศษ1ส่วน2แสดงความหมายของครึ่งหนึ่งไง ครึ่งของ8คือ4เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน8จึงเท่ากับเศษ1ส่วน2ตามทันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน8มันเท่ากับเศษ1ส่วน2แต่โจทย์กำหนดมาแค่เศษ3ส่วน8 3มันน้อยกว่า4นะ3มันน้อยกว่า4นะแต่ว่าเศษ3ส่วน8ก็ต้องน้อยกว่าเศษ4ส่วน8ในเมื่อเศษ3ส่วน8มันน้อยกว่าเศษ4ส่วน8ซึ่งเศษ4ส่วน8มันคือเศษ1ส่วน2สรุปได้เลยค่ะว่าเศษ3ส่วน8น่ะ มันน้อยกว่าเศษ1ส่วน2เพราะมันไม่ถึงครึ่งไง นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าวงล้อมคำตอบเราจะได้ว่าเศษ3ส่วน8เนี่ยเขาน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ค่ะเพราะว่าถ้าจะเท่ากันเนี่ยต้องเป็นเศษ4ส่วน8เพราะครึ่งของ8คือ4แต่โจทย์ให้มาแค่3 3น้อยกว่า4เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน8ก็เลยน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง ไหวนะไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่2ให้เศษ9ส่วน16มาค่ะ เศษ9ส่วน16น้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าเศษ1ส่วน2กันแน่นะ ใช้ความรู้เรื่องเศษ1ส่วน2มาแก้ปัญหาเช่นเดียวกัน พอจะมองออกใช่ไหมคะว่าเราต้องดูที่ตัวไหน ใช่แล้วค่ะเรามาพิจารณาการเศษ9ส่วน16เนี่ย ถ้าแบ่งออกเป็น16ส่วนเนี่ย ครึ่งของ16คือ8 นั่นหมายความว่าอะไรถ้าจะเป็นครึ่งของ16คือ8ใช่ไหมเศษ8ส่วน16ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง เพราะครึ่งของ16คือ8เราระบายสี8จาก16ก็เหมือนกับมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เราระบายสี1จาก2นะคะแต่โจทย์น่ะให้มา9แต่ว่าครึ่งของ16อ่ะมันแค่8นะ แสดงว่า9มากกว่า8นั่นก็แปลว่าเศษ9ส่วน16เนี่ยเขามีค่ามีพื้นที่ระบายสีมากกว่าเศษ8ส่วน16ค่ะ มองออกเนาะ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยในเมื่อเศษ9ส่วน16เขามากกว่าเศษ8ส่วน16เศษ9ส่วน16จึงมากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง ข้อนี้ตอบมากกว่า นะคะ อีกครั้งนะ โจทย์ถามเศษ9ส่วน16มันเป็นยังไงมันมากกว่ามันน้อยกว่าหรือมันเท่ากับเศษ1ส่วน2ให้เราพิจารณา16ค่ะ16ทั้งหมด เพราะฉะนั้นครึ่งของทั้งหมดครึ่งของ16คือ8แต่โจทย์ให้มา9 9มากกว่า8แสดงว่าเศษ9ส่วน16มากกว่าครึ่งหนึ่งมากกว่าเศษ8ส่วน16มันก็เลยมากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเอง ไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ตัวอย่างที่3แล้วนะคะเศษ7ส่วน14น้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าเศษ1ส่วน2ใช้ความรู้เดิม สังเกตตัวส่วน14ใช่ไหมคะ ครึ่งของ14คืออะไร มองออกไหมครึ่งของ14ก็คือ7เริ่มออกแล้วนะ ครึ่งของ14คือ7แสดงว่า เศษ7ส่วน14ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2พอดีไงก็ครึ่งของ14มันคือ7เศษ7ส่วน14ก็เท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2พอดีนั่นเอง สรุปได้ข้อนี้เศษ7ส่วน14มันเท่ากับเศษ1ส่วน2นะคะ เอาล่ะทีนี้อย่างที่ครูแอคเกริ่นไว้ นะ อย่างที่ครูแอคเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันนี้เราจะใช้การเปรียบเทียบ เศษส่วนมาแก้ปัญหา การเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2มาแก้ปัญหานะคะเดี๋ยวหลังจากสรุปบทเรียนในหน้านี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ สรุปได้3ตัวอย่าง สามกรณีต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ครูแอยกตัวอย่าง ทั้งน้อยกว่าทั้งมากกว่าทั้งเท่ากับมาให้เด็กๆดู สรุปได้ดังนี้ค่ะว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษ1ส่วน2เนี่ยเราอาจ สังเกตได้โดยการเปรียบเทียบตัวเศษว่ามันเป็นครึ่งของตัวส่วนไหม นะคะอย่างกรณีที่1ถ้าเด็กๆสังเกตว่า ตัวเศษเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน นั่นแปลว่าเศษส่วนนั้นน่ะมันน้อยกว่าเศษ1ส่วน2 เช่นอะไร ตัวเศษเนี่ยน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน แสดงว่าสมมุติถ้าคุณครูให้ตัวส่วนเป็น10ครึ่งของ10คือ5ถ้าตัวเศษมันน้อยกว่า แปลว่าต้องน้อยกว่า5เช่น3เศษ3ส่วน10จึงน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นี่คือความหมายการสรุปในข้อ1นะคะเอาล่ะไปดูสรุปข้อ2ถ้าตัวเศษมันเท่ากับครึ่งของตัวส่วนพอดี แปลว่าจำนวนนั้นน่ะมันก็เท่ากับเศษ1ส่วน2พอดีนั่นเอง เช่น ตัวส่วนเป็น10แล้วครึ่งของ10คือ5ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนพอดี โอ้ขอโทษตัวเศษเท่ากับครึ่งของตัวส่วนพอดี นั่นแปลว่าอะไร โอ้โอ้ทำไมมันไม่ขึ้นเลข5ให้ครูแอร์เอาใหม่ สัญญาณอาจจะมีปัญหา แป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วเอาใหม่นะคะขอพูดข้อนี้ใหม่ตะกี้สัญญาณสะดุดนิดนึงเอาล่ะในกรณีข้อสรุปที่2เนี่ยถ้าตัวเศษมันเท่ากับครึ่งของตัวส่วน จำนวนนั้นก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เช่น ตัวส่วนเป็น10แล้วตัวเศษเท่ากับครึ่งของตัวส่วนครึ่งของ10คือ5เห็นไหมตัวเศษเท่ากับครึ่งหนึ่ง ของตัวส่วน นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเศษ5ส่วน10เนี่ยก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเอง ข้อสรุปที่3เริ่มทราบแล้วใช่ไหมว่าครูแอดจะสรุปข้อที่3ว่ายังไงเมื่อสักครู่นี้ตัวเศษน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน ล่าสุดตัวเศษเท่ากับครึ่งของตัวส่วนแน่นอนค่ะกรณีที่3ถ้าตัวเศษเขามากกว่าครึ่งของตัวส่วนล่ะ ก็แปลว่าจำนวนนั้นน่ะมากกว่าเศษ1ส่วน2เช่นถ้าตัวส่วนเป็น10ครึ่งของ10คือ5นะคะตัวเศษมากกว่าครึ่งอ่ะครูแอให้เป็น6เศษ6ส่วน10ก็ต้องมากกว่าเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ เราสรุปได้โดย3ข้อหลักดังนี้ ได้แล้วถึงเวลา มาหยิบหนังสือเรียนเรียนรู้ทำไปด้วยกันกับคุณครูค่ะเปิดเทอมมา ลุยต่อจากหน้านี้เลยนะคะพิจารณาง่ายๆเลยว่าเศษส่วนทั้ง6จำนวนนี้มากกว่า หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2เพราะเหตุใดเพราะเหตุใดเอาเป็นคำพูดแล้วกันเนาะแต่เราจะมา เลือกตัวที่มากกว่าก่อนโดยใช้ พื้นฐานของ การเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2มาช่วยนะเหมือนที่เรียนมา เอาล่ะ โอ้ครูแอร์บอกแล้วใช่ไหมว่าอันนี้คือหนังสือเรียนเล่มสีม่วงค่ะหน้า7หนังสือเรียนเล่มสีม่วงหน้า7ครูแอร์จะกำหนดเอาไว้แบบนี้เด็กๆจะได้เอาตามครูแอร์ทันเนาะว่าครูแอร์หยิบจับอะไรจากตรงไหนเนี่ย นะคะเอาล่ะมี6จำนวนค่ะ เศษส่วนต่อไปนี้มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นะ ไปด้วยกันค่ะ เศษ7ส่วน10พิจารณา10ครึ่งหนึ่งของ10คือ5 7มากกว่า5แปลว่าเศษ7ส่วน10มากกว่าเศษ5ส่วน10แปลว่าเศษ7ส่วน10มากกว่าเศษ1ส่วน2ข้อนี้ให้เด็กๆเขียนคำว่ามากกว่าไว้ ข้อ1นะคะเหตุผลคำถามเขามีเพราะเหตุใดด้วยนะแต่เหตุผลครูแอร์ของไม่เขียนลงไปในหนังสือมันพื้นที่มันจำกัดขอเป็นการพูดอธิบายให้กัน ให้ฟังกันและกันและกันเนาะ ต่อไปเศษ3ส่วน6พิจารณา ทั้งหมด6ครึ่งของ6คือ3อ้าวพอดีเลยนั่นแปลว่าเศษ3ส่วน6เท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนคำตอบว่าเท่ากับ อุ๊ยจริงๆถ้าให้สวยนะ เขียนต่อแบบนี้ด้วยค่ะ เศษ7ส่วน10มากกว่าเศษ1ส่วน2เศษ3ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน2เนาะจริงๆใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะแต่ด้วยความที่ในหนังสือเขาอยากให้เราเขียน เป็นตัวหนังสือแสดงการเปรียบเทียบเนาะเราก็เขียนตัวหนังสือแทนสัญลักษณ์ก็ได้ไม่มีปัญหา ต่อไปเศษ6ส่วน11พิจารณา ทั้งหมด11เลขคี่บางคนจะแบบอ๋อฉันแบ่งครึ่งเลขคี่ไม่เป็นเมื่อสักครู่ครูแอร์ยกตัวอย่าง การแบ่งครึ่งจำนวนคี่แล้วเนาะ ครึ่งของ11แสดงว่าแบ่ง11ออกเป็น2ฝั่ง2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนละ5กับ5เป็น10เหลืออีก1แสดงว่าครึ่งของ11เนี่ยคือ5เศษ1ส่วน2เนาะ5เศษ1ส่วน2นี่คือครึ่งของ11นะ แต่โจทย์กำหนดให้มาตั้ง6 6มันมากกว่า5ค่ะ แปลว่าอะไรแปลว่าเศษ6ส่วน11เนี่ยมันมากกว่า เศษ5เศษ1ส่วน2นั่นแปลว่าเศษ6ส่วน11เนี่ยเขามากกว่า เศษ1ส่วน2ค่ะโอ้ครูแอร์แย่แล้ว แต่ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ เศษ6ส่วน11มันมากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะว่าครึ่งของ11เนี่ยมันคือ5เศษ1ส่วน2แต่โจทย์ให้มาต้อง6 6มากกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอน ต่อไปเศษ9ส่วน15ครึ่งของ15มองออกไหมคะ ครึ่งของ14คือ7ครึ่งของ16คือ8เพราะฉะนั้นครึ่งของ15ก็คือ7เศษ1ส่วน2แต่โจทย์ให้มาตั้ง9แน่9มากกว่า7แน่นอน สรุปได้เลยว่าเศษ9ส่วน15มากกว่าเศษ1ส่วน2ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เศษ11ส่วน16เศษ11ส่วน16พิจารณา ทั้งหมด16ครึ่งของ16คือ8ครึ่งของ16คือ8โจทย์ให้มาตั้ง11แสดงว่า11มากกว่าครึ่งหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไรก็แปลว่าเศษ11ส่วน16มากกว่า เศษ1ส่วน2และข้อสุดท้ายนะคะเศษ13ส่วน21เศษ13ส่วน21ครึ่งของ21ครึ่งของ20คือ10ครึ่งของ22คือ11มันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นครึ่งของ21คือ10เศษ1ส่วน2แต่โจทย์ให้มาตั้ง13แน่ มากกว่า10แน่นอน สรุปได้ว่าเศษ13ส่วน21มากกว่าเศษ1ส่วน2ค่ะ เรียบร้อยงานของเราวันนี้มีแค่นี้เลยแต่คุณครูขอให้การบ้านนะ การบ้านวันนี้อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า7ค่ะหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวหน้า7นะคะวันนี้เป็นการบ้าน นะ ลักษณะเดียวกับเลขโรงเรียนเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำไปด้วยกัน การบ้านหน้าตาการบ้านในเล่มขาวจะเป็นแบบนี้ นะคะง่ายมากๆเลยแค่ให้พิจารณาเศษส่วนที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยกี่เศษส่วนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9จำนวนนี้แล้วก็ตอบคำถามว่าอะไรบ้างที่มันเท่ากับเศษ1ส่วน2เขียนมา ถ้าเด็กๆมองว่าเศษ4ส่วน11เนี่ยเท่ากับเศษ1ส่วน2ก็ใส่มาเว้นวรรคให้ดีนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อะไรบ้างที่มัน น้อยกว่าเศษ1ส่วน2อะไรบ้างที่มันมากกว่าเศษ1ส่วน2พรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลยค่ะวันนี้มีการบ้านให้เด็กทำแค่นี้เองเล่มสีขาวแบบฝึกหัดหน้าที่7นะคะถ้าใครดูคลิปรับรองทำได้ นะวันนี้ต้อง bye bye กันแล้ว มีคำถามอะไรลงคอมเมนต์มาได้เลยครูแอ้อ่านเสมอเสมอยินดีมากที่เด็กๆนอกจากจะตอบว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับหลายๆคนบอกครูว่า ดูคลิปการเรียนแล้วค่ะไม่ยากหรือทำเรียบร้อยแล้วครับถูกหมดหรือ ถูกหมดก็ไม่ใช่ไม่ได้ดีใจเท่ากับได้ทำนะคะโอเคพบกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ